สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดจะมาแจกสูตรหมักซี่โครงหมูทอดตลาดนัดเจ้าดัง เข้าแถวกันยาวเลยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่สุดยอดมากๆค่ะ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัวเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ จะมีซี่โครงหมู หนึ่งกิโลค่ะ แป้งทอดกรอบแล้วก็กระเทียมสับหยาบๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหมักกันได้เลยค่ะ วันนี้เราก็จะใช้ซอสปรุงรสฝาเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ ต่อด้วยซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะค่ะ อัตราส่วนตรงนี้สามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ แต่อันนี้เป็นสูตรที่แม่ค้าบอกมาค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยพริกไทยป่นตามชอบได้เลย แล้วก็โรยกระเทียมสับลงไปได้เลยค่ะ กระเทียมสับนี่กรอบๆเวลาทอดอร่อยมากๆค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราคลุกเคล้านะคะ ส่วนผสมทุกอย่างให้ซึมเข้าเนื้อหมูให้ดีเลยนะคะ นวดนวดเขานิดนึง พอดูว่าส่วนผสมซึมเข้าซี่โครงดีแล้วให้เราใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะคะ ตรงนี้ก็คือกะว่าให้แป้งทอดกรอบพอเคลือบเคลือบซี่โครงหมูก็พอไม่ต้องให้เขาเคลือบหนานะคะ แล้วเราก็จะใช้เป็นแป้งแห้งไม่ต้องผสมน้ำค่ะ เสร็จแล้วให้เราหมักพักไว้ในตู้เย็นอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าใครมีเวลาเยอะๆหมักค้างคืนไว้เลยค่ะ ก็จะยิ่งอร่อยมากนะคะ แต่วันนี้เนี่ยพี่ขวดใช้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมทอดกันได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ กะว่าให้พอท่วมท่วมซี่โครงหมูนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนให้เราปรับเป็นไฟกลาง แล้วก็นำซี่โครงหมูลงทอดได้เลย ในช่วงแรกที่เรานำซี่โครงหมูลงทอด ยังไม่ต้องไปคนเขานะคะ รอให้เขาเซ็ตตัวดีก่อน เพราะว่าซี่โครงหมูเราเคลือบแป้งไว้ ถ้าเขายังเซ็ตตัวไม่ดี มันจะมาติดที่ตะหลิวหมดนะคะพอดูว่าเขาเริ่มเซ็ตตัวแบบนี้ก็ให้เราพยายามพลิกกลับด้านเขาให้โดนความร้อนทั่วๆนะคะ พลิกกลับทอดไปมาแบบนี้ได้เลยนะคะ ทอดจนกว่าเขาจะเหลืองกรอบเลย สูตรนี้นะคะ แม่ค้าที่ตลาดนัดบอกพี่ขวดมาเพราะว่าร้านเขาเนี่ยเข้าแถวคิวยาวเลยนะคะนี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วก็ให้เรานำขึ้นมาเสร็จแล้วก็ใส่จานเตรียมนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆรอไว้ได้เลยนะคะ อร่อยสุดๆเลย ถ้าใครชอบกระเทียมกรอบๆก็ให้นำกระเทียมเจียวโรยหน้าไปแบบนี้นะคะ โอ้โห ฟินสุดๆค่ะ อย่าลืมลองทำกันนะคะ